มาอีกแล้วครับ <laughs> ก็มาต่อกันกับตอนที่6นะครับ ก็ เราก็จะ ป้องกันบ้านได้สำเร็จก็ เราก็ต้องออกไปครับ ก็มาเลย ก็ให้สำรวจรอบๆก็จะมีกระสุนเจอพ่อค้ารู้สึกกูไม่มีอะไรต้องขายแล้ว ขายไปตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านมาอีกก็มาเงี้ยครับ ก็ อันนี้รู้สึกจะบอกว่ามี2ทางให้ไปครับ ทางซ้ายรู้สึกจะเป็นแคมป์ ทางขวานี่คือเหมือนว่ากูต้องไปเจอยักษ์เหี้ยนั่นอีกนะก็ ไปครับ มีที่ save กูขอมี save นะเขานะขี้เกียจมากๆครับ ก็ ยังไงก็ต้องไปทั้ง2ทางครับ เพราะว่า แม่ง <laughs> มีสมบัติอยู่2ทางนะครับ แม่งกูก็ต้องไปเก็บถึง2ทางนะ ก็เสียเวลานิดนึงครับ แต่คุ้มครับ ก็ไปทางซ้ายก่อนตอนแรก กูขี้เกียจดูประตูมันเปิดอะ กูกดข้ามไปเลยนะ ก็ให้ไปทางแคมป์ก่อนนะครับ ก็มาทางซ้ายครับ ทางนี้นะ ครับ มาทางแคมป์ครับ มาถึงแม่งก็พูดเลย โอเค ยิงแล้วแม่งให้ระเบิดให้หมด ไม่ต้องสนใจเหี้ยอะไรทั้งนั้น ก็จะเจอกระจอกเต็มเลย ก็ปล่อยมันไป กูมึงไปซ่อนไป เตะแม่งเลย ครับ มีปรสิตก็เหมือนไม่มีนะมึงเนี่ย ก็ได้ตังมาครับ ก็เดินเข้าไปหาทางไปเก็บสมบัติชิ้นนั้นให้ได้นะ ก็อันนี้ก็จะตันนะ ไปไม่ได้ อุ้ย แม่งดักข้างหลังกูคุณผู้ชมตกใจเหี้ย มันตามกูขึ้นมาบอกว่าวะ โอเค แล้วมันมาหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ มันจะมาแทงกูอยู่ไหมเหรอ ไปไหนแล้ววะ โอ้ย แม่ง เกมนี้แม่งงงเว้ย ก็ขึ้นไป อุ้ย อุ้ย มาถึงก็ปลา มาถึงก็ปลาเลย ปลาแมนเลยสัตว์ เอ้ย เป็นยังไง จะแทงกูเหรอเมื่อกี้ ช้าไปนะหนู หนู หนู ตายสิหนู เฮดช็อตครับ เรียบร้อย ก็ให้มาตรงนี้นะครับ ก็ โดดลงไปได้เลยครับ แต่ว่าถ้าโดดลงไปก็คือแน่นอนครับ ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรแน่นอนครับ แบบนี้ ก็ลงไปแล้วครับ นั่นไงครับ กูว่าแล้วครับ บึ้นสตาร์ทเครื่องมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ นั่น ครบเลยครับ 2 ตัวครับ กูต้องมาเจอถึง2ตัวด้วย โอ้โห ปรสิตด้วยครับคุณผู้ชม เลื่อยกูแย่พอแล้วนะ ปรสิตอีก แล้วแม่งเดินไวด้วยนะคุณผู้ชม ตายไปก่อน เอาปรสิตตายไปก่อนนะ เรียบร้อยครับ 2 ตัวตายพร้อมกัน ได้กุญแจแคมป์มานะครับ ก็เอาไปเปิดอะไรก็ไม่รู้แหละ ตัวนี้ก็ได้รูบี้นะ ได้ตังค์นะ ได้ตังค์นะ โอเคครับ ก็ถือเป็นพกได้แล้ว สไตล์กู ก็ใช้กุญแจแคมป์เปิดตรงนี้ครับ ก็เข้าไป ครับ ก็ให้เข้าประตูนี้นะ ไม่ต้องเดินไปถึงนู่นนะ ก็เข้าตรงนี้มาครับ เพราะว่ากูตั้งใจจะมาเก็บ กูตั้งใจจะมาเก็บสมบัติเฉยๆ กูไม่ต้องการจะไปต่อนะฮะ รู้สึกจะอยู่ในนี้แหละ นี่ครับ ได้แล้วครับ เลดเจมครับ ก็มาผสมตรงนี้นะ เนี่ย ก็หน้ากากเนี่ย ผสมไปครับ ได้ละ2เม็ดเลยอีกเม็ดหนึ่ง ระเบิดกูไม่เก็บครับ ล็อกกระเป๋ากู ก็ไปเลย ข้างล่างขี้เกียจไปอ่ะ ก็เนี่ยออกมาทางเดิมมาเป๊ะๆ ตั้งบันไดขึ้นก่อน แล้วก็ขึ้นไป ครับ ออกมางี้ฮะ ปลาก็ไม่โดน กาก ก็โดดลงไปนะครับ ไปที่หน้าประตูนั้นครับ ที่เดิมเรา เร็วๆออกมา ออกมา ออกมาดิ ออกมา แค่นี้ต้องเป่าปากครับ โอเค ออกมาแล้วอะ ไปเลย เมื่อกี้เรามาทางซ้าย ต่อไปเราก็จะไปทางขวากันนะฮะ ซ้ายขวา ซ้ายขวานะฮะ ก็ไปทางขวาเลยครับ ขี้เกียจดูครับ ไปครับ ทางขวา ขวาก็ขวา เตรียมปืนกันนะ พอรู้แล้วว่ามันไม่ต้องเจอยักษ์แน่นอน กูก็ต้องเล่นปืนนี้แหละ นะฮะ โอเคที่สู้ก็แคบนิดนึงฮะ มาแล้วครับ มึงเอามามึงเอามาไม่ต้องชี้มากูรู้แล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยครับ แม่งยิงตั้งนานกว่าจะโดนครับ ยิงซะเยอะเลยแม่งเพิ่งจะมึน ก็เลขอะไรวะเลข3ครับ ฟัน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 ครับเรียบร้อยครับ หนึ่งรอบแล้วครับอีกหนึ่งรอบนะ เรียบร้อย ตอนนี้กูขอยิงมันขี้เกียจขึ้นอ่ะ เรียบร้อยครับ เฮ้ยแม่งล้มแม่งล้ม กูว่ายิงยังเร็วกว่าเลยจะขึ้นไปฟันน้ำเพี้ยอะไรให้เหนื่อย เรียบร้อยไปแล้วครับยักษ์ไม่มีความเก่งเหี้ยอะไรเลย กูว่ามันอยู่ที่ปืนกูแรงมากกว่านะ กูอัพจะสุดแล้วอะ เก็บหมดแล้ว ก็เข้าทุกหลังครับไม่มีทุกหลังไม่มีทุกหลังให้เก็บ รอก่อนมึงไม่ต้องเข้าตามกูมา ได้มาแล้วครับกุญแจเข้าครับ โอเคครับก็ออกไป ตามกูมา ก็ตรงนี้ก็ให้หันหลังกลับไปแล้วก็ส่องแมงบนครับนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ เนี่ยครับเม็ดที่3เอาไปใส่หน้ากากเลย ครบแล้วครับ3เม็ดสำหรับหน้ากาก นกอินทรี <laughs> กูจะเผลอพูดนกฮูกเลยคุณผู้ชม โอ้ยตายแค่นี้ฟันไม่ถึง โอเค ฟันยากฟันเย็นกะโหลกกะลากะล้องเหลือเกิน ก็ใช้โอคีเปิดตรงนี้ครับ ออกไปแล้วครับ นี้ก็ไปต่อได้เลยนะเพราะกูไปครบ2ทางแล้ว ก็ จะมาถึงที่กว้างๆตรงนี้นะ900ครับ โอ้มีพ่อค้าให้กูพอดีเลยครับ ก็ เมื่อกี้หน้ากากเราครบแล้วครับ3เม็ดใส่ไปแล้วครับ กูก็จะขายหน้ากากแล้วนะ 20,000ครับคุณผู้ชม Come back anytime เห็นพูดงี้ทุกคนอ่ะ ก็ให้เข้าไปสำรวจในบ้านก่อนนะครับ ว่ามีอะไรไหม ก็ Village Last Defense การป้องกันชั้นสุดท้ายจากหมู่บ้าน ครับ แม่งกระสุนสไนกูเต็มกระเป๋าไปหมดแล้วคุณผู้ชมกูไม่ค่อยได้ใช้เหี้ยอะไรเลย ก็ให้มาทางนี้นะครับ ก็จะเจอประตูตรงนี้มันยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็ เพราะว่ามันล็อก รู้สึกมันต้องหาอะไรมาเปิดเนี่ยแหละ เห็นไฟแดงๆที่ตาหุ่นตาคนอะ รู้สึกเป็นที่สแกนอะไรสักอย่างนะ ก็ให้ ขึ้นกระเช้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ ก็ให้ขึ้นไปเลยเนี่ย ครับ ก็ขึ้นไปแล้วครับ ก็ โอเค ก็ให้ดูพวกที่สวนมาด้วยนะครับ เพราะแม่งจะ เหมือนว่ามันจะขว้างอะไรมาครับ <laughs> สังเกตแอดลี่ครับคุณผู้ชม สังเกตแอดลี่ครับ <laughs> จะเย็ดทำไมก็ไม่รู้ ครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้ว น่าจะนะ ยังครับ ยัง เรียบร้อยครับ ลวงทุกนัดครับ <laughs> Yes yes <laughs> หามึงวะแอชลี่ นี่ผมปิวหน้าดูเลยนะ ก็ให้ออกมาแล้วก็ไปเข้าห้องนั้นก่อนนะฮะ ก็กูปีนเข้าแอดลี่เปิดประตูเข้าครับ แม่งปีนเข้ามาไม่ได้ <laughs> อ้าว กระเป๋าเต็มแล้วคุณผู้ชม เก็บเฮียอะไรไม่ได้แล้วครับ เป๋าเต็มครับ ลักษณะกูต้องไปเคลียร์กระเป๋าอีกแล้วเนี่ย ก็ให้เข้าไปสำรวจถ้ำนี้ก่อนนะครับ เพราะแม่งมีสมบัติให้คุณเก็บอยู่ อุ้ย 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 ระเบิดครับ โอ้โห เต็มเต็มเลยคุณผู้ชม ไม่ กะจะยิงระเบิดมันแม่งก็เสือกระเบิดใส่กูนะ ก็ได้เลิกแดกยากูอีกแล้ว ครับ <coughs> ก็ขึ้นไปข้างบนนะ โอ้โห นัดเดียวจอดคุณผู้ชม ปืนกูแรงใช่ไหมอ่ะ ตาแมวสีเหลืองครับ เคฟได้เลิกผสม เรียบร้อยแล้วครับ กับถ้วยชาครับ ครบแล้ว 3 เม็ด ก็ต้องไปหาขายกันนะ ก็ให้ลงมากลับไปหาแอชลีย์อะ มาเร็วมึงอะ ก็ไปครับ ก็จะเจอนี่ครับพ่อค้าเจอพอดีเลย
Welcome.
นี่ตาน่ากลัวมาก นี่ครับถ้วยชาขายไปแล้วครับ 20,000 ครับโอ้โหโคตรแพงเลย
Come back anytime.
ก็ยังไม่ต้องไปเก็บอะไรทั้งนั้นครับก็เข้าไปก่อน รู้สึกกูต้องเจออะไรแน่เลยในนั้น ชันลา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  ก็มาถึงแล้วครับกับโกดังที่อยู่ในภาพนั่นนะฮะ ก็ให้เข้าไป เข้าแคสซีนแล้วครับ
You better stay outside. Ashley, don't hide.
อาจมีอะไรอยู่ข้างในแอชลีย์ไปซ่อนซะ ก็ดีครับเวลากูสู้บอสแม่งก็ไปซ่อนให้กูตลอดอะ กูก็ไม่ต้องเหนื่อยมาดูแลมันนะ มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร แต่ถ้ามองข้างหลังก็อาจจะเจอแล้วครับผู้ใหญ่บ้านครับแม่ง โอ้เจอหน้ากูทีไรแม่งก็บีบคอกูตลอดเลยนะ โอ้โห จับกูโยนใส่ไม้ครับแม่ง เดี๋ยวเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ โอ้โหไม่เอาแรงมาจากไหนคุณผู้ชมแม่ง โอ้โหโคตรโหดอ่ะ เฮ้ยจะทำอะไรกูเฮ้ย อย่านะอย่านะ โอ้ไอ้น้องช้าไปเว้ย นี่ เอาน้ำมันไปกินไหมเบนซินไหมน้อง
Hasta luego.
ดีจุดไฟไงเผามึงทั้งเป็นอ่ะเอาแม่ ระเบิดครับ ตายไหม ไม่ตายครับกลายเป็นวูล์ฟเวอรีนครับคุณผู้ชมครับ วูล์ฟเวอรีนมาแล้ว โอ้แปลงร่าง เป็นมนุษย์ตะขาบทุย โอ้ตัวเหี้ยโอ้โหโคตรแย่คุณผู้ชมไหม เป็นตัวไม่เป็นตะขาบอ่ะโอ้โห โคตรโหดอ่ะ ก็ให้ยิงไปเรื่อยๆครับแม่ง ยิงไปส่วนไหนของมันก็ได้ครับยิงไปส่วนตัวเลย กูหลบได้อ้าวโอ้โหแม่งเข้ามาครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูก็กดเลยนะคุณผู้ชมทำไมแม่ง กูก็กดเลยนะทำไมแม่งไม่หลุด ตายแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ร้องอย่างทรมานเนี่ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้โหแม่งเริ่มตรงนี้เลยเนี่ย ไกลเหมือนกันนะ กูว่ากูเปลี่ยนปืนดีกว่า โอเคได้เลิกใช้สไนแล้วกู เหมาะปะวะ ไม่ดูแล้วกูดูไปแล้วแล้วกูก็ต้องมากดนี่อีกนะ ไม่กดสักครั้งไม่ได้วะโอเคมาแล้ว ไม่โดนเหี้ยเลย โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> สไนแม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยอะโอ้โห ต้องเล่นในนี้แล้วล่ะกูว่า โอ้ย เอาไปดิ เอ้ยตัวขาดไปดิคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ ดีนักนี่มึง โอ้โห คุณผู้ชม <laughs> ไม่ คือเหลือแต่ตัวแม่งก็ยังโจมตีกูได้นะ ตกไปซะหน่อยไหมมึงตกไปซะ เอาซะหน่อยไหม ตกไป ตกสองทีตายเลยคุณผู้ชม โอ้โหลูกตาถึงกับหลุดครับ เป็นไงล่ะผู้ใหญ่บ้าน เจอกูทีไรจับบีบคอกูตลอดโดนกูยิงแค่นี้ทำเป็นสำออยตายซะแล้ว อะไรเอ่ย มึงเอาลูกตาไปด้วยเหรอ กำแพงพังให้กูแล้วครับ false eye ครับได้มาแล้วครับ ต้องใช้อะไรแน่ๆเลยกูว่า
Are you okay, Leon?
กูโอเคไม่เป็นไรหรอก ก็ให้ออกไปนะครับ โหทำเลือดกูลดเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ผู้ใหญ่บ้าน ก็ออกไปแล้วครับ ทำกูเหนื่อยเหมือนกันนะไอ้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย <laughs> มันก็เก่งอยู่นะคุณผู้ชม ใช้ได้เลย ก็มาเก็บ ครับเรียบร้อย เซฟแม่ง โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านตายแล้วท่าทางจะจบเนื้อเรื่องหมู่บ้านแล้วนะผมว่า โอเคก็ให้คุณ นั่ง cable car กลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มานั่งกระเช้าดรีมเวิลด์เล่นอีกทีหนึ่งฮะ โอเคไปแล้ว โอเคไม่ต้องให้กูไปสอยอะไรแบบนั้นอีกอะเดี๋ยว แอชลีย์ได้เย็ดจนเหนื่อยอะ <laughs> ไม่เย็ดทุกครั้งที่กูสอยร่วงอะ ก็ได้ตามาก็เอามาส่องตรงนี้ตาของมันอะ เอาตาไป มึงต้องการตาใช่ไหม เรียบร้อย โหประตูโคตรไฮเทคคุณผู้ชม ระบบสแกนด้วย อ๋อมาถึงปราสาทแล้วครับ บรุนเอะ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 อะไรอะไร อ้าว อ้าว ขับไม่ดูตามาตาเรือเลยอ้าวอ๋อยิงให้ระเบิดเอาก็ได้ครับ เรียบร้อย <laughs> ยิงไปไม่กี่นัดเองนะ เอ๊ะ ใครเปิดประตูตามกูมาเฮ้ยหนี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 กูไม่สู้เฮ้ย ไอเอสลี่มึงวิ่งดูทางหน่อยดิมึงจะหันไปดูข้างหลังทำไมเออ โอ้ตายฟันไม่ถึง ตังครับแล้วก็ คริสตัลครับสีม่วง ใจคล้ายเพชรธรรมดานั่นนะครับ ก็วิ่งวิ่งวิ่งมาถึงตรงนี้ก็จะเข้า cutscene ครับ อ๋อโห ครับมาเต็มเลยครับ ต้องข้ามสะพานไปแล้ว เข้าปราสาทเลยนะ โอเค ตามมาได้ไหม
You take that.
คนละข้างครับ ครับช่วยกันสองแรงแข่งขันครับ ยกสะพานขึ้นครับโอ้สำเร็จครับ มันข้ามมาไม่ได้แล้วครับ รอดไปครับ
Come on.
ไป ครับก็จบไปอีกหนึ่งด่านแล้วนะครับก็ ทั้งสองออกจากหมู่บ้านได้แล้วแต่ก็ต้องมาติดแงกอยู่ในปราสาทกันอีกนะครับก็ทั้งสองจะต้องอยู่ในปราสาทนี้นานแค่ไหนก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตอนนี้ก็บ๊ายบาย